สวัสดีครับ
สวัสดี เออ FC ตัวจริงมีเรื่องมาเว้าว่าซั่นว่า ดีใจหลายบ่ได้บ่ได้ลงคลิปโดนก็เลยโทรมาตอนนี้แอดมินอยู่นครพนมเอามีเรื่องหยังสิเว้าว่าว่าไปโลด
ครับ แต่ว่านั่นเมื่อเช้ามันไปลงของอยู่ภูเวียงครับบัดนี้ลงของเสร็จตั้งแต่แปดโมง
เออ
ก็เลยอั่นมาเบิ่งโทรศัพท์เบิ่งไอ้เจพี่อุ๋งอิ๋งเบิ่งวัดอยู่เก่าละบัดนี้ก็เลยไปว่าพอหยุดไล่สดพอดีเราออกกำลังออกจากชุมแพเพิ่นไปแสดงอยู่ภูผาภูผาม่านเมื่อคืนนี่
แม่นบ่
คุณว่ากำลังออกจากชุมแพว่าท่านผมลงของแล้วพอดีผมกำลังออกจากกันภูเวียงเพิ่นได้ว่าเพิ่นสิมาทางกันถนนสายสิบสองว่าท่าน
สิบสองเจ็ดเลยล่ะ
ผมก็เลยอั่นทักเดี๋ยวเสียนมาขอนแก่นนี่ล่ะชุมแพขอนแก่นนี่ล่ะ
โอ้อยู่เพื่อนขอนแก่นไปไปพ้อกันอยู่ภูเวียงมาติ
อยู่แยกอยู่แยกภูเวียงแหมของหนองเรือแหม
ดีใจหลายก็เลย
โอ้ยผมมันอันแชทเข้าไปหาเพิ่นนะเพิ่นก็อ่านเนี่ยเนี่ยแชทเพิ่นหลายเนาะเพิ่นไลฟ์สดคนมาหลายนะเพิ่นก็อ่านเนี่ยบ่อ่านเนี่ยโอ้ยใจเจ็บตึบๆอยู่ว่าได้พ้อเพิ่นบ่ได้พ้อเพิ่นบ่เนาะซั่นดอกดีใจหลายเด้ถ้าเห็นรถเห็นนั่นก็ดีใจเด้ขนาดป้าดประเทศไทยกว้างกระดอแหมก็ยังไปพ้อเพิ่นแหมบาดทีนี้อั่นผมก็มาจอดรอเพิ่นอยู่จักสิบกว่านาทีนี่ล่ะผมก็เร่งปิกอัพออกมาเนาะผมก็ย่านบ่ทันเพิ่นก็เลยมาฮอดก่อนเพิ่นอยู่จักสิบกว่านาทีล่ะผมก็นั่งในรถเปิดไฟกะพริบท่าเพิ่นอยู่ผมก็ตอบแชทเพิ่นไปเรื่อยๆว่ารออยู่เด้อครับรออยู่เด้อครับก็เลยโอ้ยใจเต้นตึบๆอยู่เพิ่นสิจอดบ่เนาะเพิ่นก็ชื่อเสียงดังแล้วเนาะแต่เฮาก็บ่ได้ดังเพิ่นเป็นคนดังคือเพิ่นเนาะเพิ่นสิจอดให้ให้เฮาถ่ายรูปจักหน่อยบ่เนาะเพิ่นสิสนใจเฮาบ่เนาะซั่นดอกแบบคิดอยู่เด้แต่ว่าโอ้ยจบเกียร์อยู่ว่าเพิ่นมาจอดนะแม่จริงมันก็อ่านไลน์อยู่เพิ่นก็อ่านไลน์เพิ่นบอกจอดได้เด้อจอดได้เด้อพยุทธจอดได้เด้อเพิ่นก็จอดได้ดีบัดนี้เพิ่นได้ว่า
อ่า อ่า อ่า
FC ก็โบกมือได้เด้อรถจอดอยู่ไสก็เพิ่นมาใกล้เพิ่นก็ว่าฮอดแยกภูเวียงมาเด้อว่าซั่นผมก็เลยลงลงรถไปไปโบกมือรับเพิ่นนะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายรูปไว้บ่ได้ถ่ายภาพไว้หลายดอกตื่นเต้นบ่รู้ว่าจะเฮ็ดหยังก่อนแหมตื่นเต้นเนี่ย
เพิ่นรู้จัก FC ตัวจริงบ่
ผมผมก็เลยเอาคลิปแอดมาให้เราเบิ่งอยู่ก็เลยว่านี่ผมมันอยู่ในคลิปแอดมาครับก็เลยว่าที่ก็เลยเปิดคลิปให้เราเบิ่งว่านี่นี่ผมเป็นคนนั่นอยู่ในคลิปแอดมานั่นเนาะ
เนี่ย อ่า
ไอ้แม่จริงเราบ่ค่อยรู้จักเนาะแต่ว่าพอยุทธเรารู้อยู่
เนี่ย
เราว่าเราเป็นคนเว้าอยู่ในคลิปแอดมาพอยุทธเรารู้อยู่แต่ว่าแม่จริงเราบ่ค่อยรู้นะแต่ว่าโอ้ยผมตื่นเต้นหลายผมแต่ว่าโอ้ยหัวใจเต้นตึบตึบตึบอยู่ดีใจหลายแม่ขนาดว่าพอที่นี่ยิงเนี่ย
บ่
ว่าผมบ่เอาผมเพิ่นข้าวเดียวผมขนคิงลุกขึ้นฮอดหัวเลยแม่
อืม
ดีใจหลายแม่ ขนาดพ่อพ่อยุทธพ่อแม่ติ้งซื่อๆแต่ว่าโอ้ย ประเทศไทยกับกว้างเนาะก็ยังไปพ้อกันได้เนาะจะว่า
อืม
เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดคักอยู่เด้ผมว่า
โอ้ดีใจหลายที่ได้พ้อช่องยงยุทธเนาะ
ครับนั่นล่ะนั่นล่ะ แต่ว่าหนึ่งในร้อยในพันเนาะส่วนที่พ่อเพิ่นเนาะเดี๋ยวติดตามมาเป็นปีไหม แม่นบ่ทันได้พ่ออันแต่พี่จริงๆกับตื่นเต้นปานนี้ไหมโอ้ยเนาะสัวพ่อตัวจริงเพิ่นเฮ็ดจังได มันเวลาหน่อยไหมเพิ่นเพิ่นก็ขับรถมามาพ้อกันอยู่กลางทางเนาะ ก็เลยได้ถ่ายภาพนำเราอยู่ภาพหนึ่งอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ไลฟ์สดเบิ่งข่อยอยู่
เออ
ว่าพ่อ FC ตัวจริงอยู่แยกภูเวียงเพิ่นก็ไลฟ์สดบอก ทีมงานอยู่
เออ เว้าในอันคลิปมันพ่อยุทธบ่
ไอ้เพิ่นไลฟ์สดเลยเพิ่นก็ให้หันหน้ามาเว้าเลยเพิ่นก็ตั้งกล้องใส่ผมอยู่นี่
แซ่บ อืม
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าโอ้คนรู้จักเจ้าหลายอยู่เด้เพิ่นก็ว่าอยู่เด้
อืม
รู้จักเราอยู่เราอ่อนเราอ่อนที่ว่าอันสโลแกนเราก็ยิ้มพี่น้องยิ้มยิ้มพี่น้องยิ้มนั่นเด้
เออ
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าว่าเจ้าคนรู้จักเจ้าหลายอยู่เด้เราว่าเพิ่นอยู่ว่ามีคนรู้จักเจ้าอยู่มีคนรู้จักเจ้าอยู่ว่าซั่น
<laughs>
แต่ว่าโอ้ยว่าเพิ่น ไอ้ดีใจหลายตื่นเต้นหลายอยู่แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้มองข้ามเฮานะ
อืม
ขนาดเฮาเป็นแค่มดตัวน้อยๆเนาะ
อืม
เพิ่นระดับชื่อเสียงระดับประเทศแล้วเนาะ เพิ่นยังให้ความสนใจในเฮาเนาะแอดมังผมว่า
อืม มันไปแสดงอยู่ไสอันอุ้งอิงอ่ะ
อยู่ภูผาม่านแหม
เอ้ออกลงมาจากกรุงเทพแล้วว่าติขึ้นมา
ครับลงมาจากกรุงเทพแล้วเมื่อคืนเพิ่นแสดงอยู่ภูผาม่านเพิ่นเลยแล่นมาจากทางชุมแพแล่นขึ้นมาทางขอนแก่นนี่นะ
อืม โอ้พ่อ
ก็เลยได้พ้อเพิ่น แต่ว่า ไอ้แต่ว่าเว้ากันบ่ได้หลายปานใดดอก เพราะว่าเพิ่นก็ ให้เกียรติส่ำนี้ก็ถือว่าหลายแล้วนะ ตื่นเต้นหลายบ่รู้จักจักสิเว้าหยังแหน่ว่าสิฝากความไปหายายเบอร์อยู่คิดฮอดเลา ว่าสิฝากความไปหายายไล่อยู่คิดฮอดเลาคิดฮอดเบิดทุกคนล่ะว่าในวงเพราะว่าก็นำเบิ่งให้เบิดทุกคน คิดฮอดพ่อแหลมนำล่ะแต่ว่าฝากความบ่เบิดดอกยูทูบเบอร์ในช่องมันหลายเนาะ ไอ้แต่ว่าฝากความคิดถึงไปฮอดอันยายเบอร์เนี่ย คิดฮอดเลาไปไปไอ้ยายยายแหลมมื้อนั้น
อืม
ยายแหลมยายไล่ว่าคิดฮอดเบิดล่ะ มันเวลาบ่หลายได้เครื่องเกรงใจเพิ่นนำ เครื่องเกรงใจเพิ่นนำ เพราะว่าโอ้เพิ่นระดังระดับ ประเทศแล้วได้เฮาแห่ง เพิ่นยังสนใจเนาะให้ค่าหมดตัวน้อยๆคือได้เฮาเนาะแอดมัง บอกกับเราอยู่ว่า ผมเคยอั่นขออยู่อ่าเพิ่นก่อนที่ลงมากรุงเทพก็บอกอยู่ว่า คำขอของ FC ตัวจริงอันเห็นผลแล้วครับ
เจ้
เข้าไปกรุงเทพนี่ให้เวลาคนมาถ่ายรูปก่อนมาฮอดงานก่อนจักสามสิบนาทีชั่วโมงหนึงนี่
อืม
แต่ว่าเห็นแล้วก็สะออนแล้วนะผมก็เว้าอยู่เด้ ตอนเพิ่นไลฟ์สดอยู่นั่นนะเพิ่นหันหน้ามาใส่ผมเด้ตอนเพิ่นไลฟ์สดเพิ่นเอารถลงมาเพิ่นเอาเอากล้องเพิ่นลงมาแหม
อืม
จังว่าโอ้ยจะมันมีโอกาส ได้พ้อช่องใหญ่ได้ลงช่องใหญ่แล้วบัดนี้ได้พ้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงพ้อพ่อยุทธแม่ติงเนาะ
อืม อืม
เห็นรถแล่นรวยๆอยู่คันไหนน้อคันไหนน้อซั่นดอกแนมนำอยู่เด้รถแล่นไกลสวรรค์หลายดีใจหลายนะขนาดบ่ทันได้พ้อตัวเป็นๆเด้นี่แต่ว่าเห็นพ่อยุทธตัวเป็นๆโอ้ยก็ดีใจแล้วดีใจคักอยู่ตื่นเต้นคักอยู่ได้พ้อเพิ่นน่ะประเทศไทยก็กว้างเนาะบังเอิญไปพ้อกันได้มันก็สุดยอดอยู่ผมว่าว่าหนึ่งในร้อยในพันเนี่ยแหละส่วนที่ไปพ้อน่ะบังเอิญลงลงของแต่เช้าออกมาพ้อกันพอดีรอกันก็บ่โดนได้โอกาสอยู่
อืม จะพ้อกันกับอุ๋งอิ๋งเนาะ
ครับโอ้แต่นี่ก็ตื่นเต้นครับจนว่าโอ้ยจะว่าห่วยหัวใจเต้นตึ๊บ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 พู้นแหล้วเพิ่นสิจอดบ่น้อเพิ่นสิจอดบ่น้อเพิ่นน่ะรุ่นน่ะรุ่นใจคือกันเด้เพิ่นสิเห็นค่าบ่น้อหมดตัวน้อยๆทั้งเฮานี่ของเพิ่นดังระดับประเทศแล้วเนาะยังขอบคุณหลายๆอยู่เพิ่นจอดก็ได้ดีใจนำได้พ้อตัวเป็นๆเพิ่นแม่นบ่ได้พ้อเทวีอุ๋งอิ๋งเห็นพอหยุดแม่จริงก็ดีใจแล้วเห็นรถสาวน้อยแล่นกายนาก็ดีใจแล้วเสียดน้อยนึงก็ยังดี
อืม อืม
แม่นว่าแอดได้เสียดน้อยนึง <laughs> ถือว่าเป็น
ยามใดเราสิได้อัดคลิปเฮาอ่ะสิได้พ้อกันง่ายบ่ล่ะบ่ทันได้ลงไปอยู่น่ะเดี๋ยว
อ่ะ
อ่ะ
<laughs> เจ้าเจ้าลงมายามใดพุ่นแหล้วก็นอด เอฟ ซีอยู่ไปกรุงเทพก็ประสบความสำเร็จหลายอยู่
อืมก็ดีตัวได้อันไปพ้อได้ไปไลฟ์สดอยู่ช่องพ่อยุทธเนาะ
น้อยหนึ่ง <laughs> ซ้ำซ้ำเขาเจ้าแสดงหนังได้ผ่านย่างกายย่างย่างกายฉากหนึ่งว่ะ
เออใช่อยู่
<laughs> ซ้ำซ้ำซ้ำย่างผ่านกล้องมันกำลังเขาเจ้ากำลังแสดงหนังฉากหนึ่งล่ะ
ดีใจนำดีใจนำได้พ้อ
ครับแต่ว่าโอ้ยผมไปโทรบอกเจ้าตั้งแต่เช้านี่นะ
เออ
ว่าให้เจ้าอันอันนั้นเฮ็ดจังซี่ล่ะมาตอนที่ว่าผมไปอันหาเหล้าแหม
เออ
พอดีโทรหาเจ้าว่าติดเลยนี่
มันอยากสั่นเด้อโทรหารุ่นบ่ต้องสั่นหาลงคลิปจอดโทรดีๆโลดข้อยคำเล่าต้นมื้อเช้าเนี่ยมันก็ออกมา
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ภาพอยากสั่นแต่ว่าระบบเสียงสิเป็นจังไดบุเสียบไมค์แล้วล่ะหารุ่นต้องเจ้าต้องใช้อันสมาร์ททอล์กนะมันค่อยเสียงชัดเนาะลองเบิ่งโทรมาอันรายงานว่าได้ได้ไลฟ์สดเนาะกับพ่อยุทธว่าท่านดีใจหลายว่าท่านว่า
ครับ อ๋อ
เอฟซีตัวจริงดีใจหลาย
ครับได้พ่อ พ่อพอยุทธที่ตัวจริงจะหลายเด้ตื่นเต้นหลาย
อ่า
ตื่นเต้นหลายได้พ่อพอยุทธ
ก่อนที่มีโอกาสอ่า
ครับมีโอกาสมีโอกาสได้พบพ่อได้
ก่อนที่มีโอกาสกันได้ลงคลิปเน็ตเริ่มกระตุกแล้วได้ป่ะเนี่ยเอาเอาเอา
ไกลแล้วไกลแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
ครับครับ
สวัสดีสวีดัสโอเคครับ
ครับ
หมากรักหมู่แต่ไม่รู้จักหมู่
บ่รู้จักหมู่